เมื่อเมื่อระบบทำงานแล้วต่อไปเราจะเป็นการสาธิตโดยใช้บอร์ด เอ่อ เอ็ม ที สองเจ็ดแปด และโทรศัพท์มือถือนะครับบอร์ด เอ็ม ที สองเจ็ดแปด ก็จะอยู่ในนี้แล้ว ส่วนโทรศัพท์มือถือเราก็จะส่งข้อความเข้าไปสั่งให้เครื่องจักรกลในนี้ทำงานนะครับ ตอนแรกผมจะสั่งให้เครื่องสูบน้ำแรงต่ำ หยุดทำงานนะครับ ผมก็เข้าเมนู แล้วก็ไปที่ข้อความ แล้วก็เขียนข้อความนะครับ ตอนนี้ผมเขียนข้อความไว้แล้ว ก็คือเอ่อ หนึ่ง เอ หนึ่ง นะครับ ผมสั่ง หนึ่ง เอ หนึ่ง ตัวนี้จะหยุดนะครับ ส่งนะครับ ส่งเข้าเบอร์โทรศัพท์มือถือที่อยู่ในตู้นะครับ กดส่งเลยนะครับ ตอนนี้ส่งไปแล้วครับ ส่ง SMS เข้าไปนะครับ ครับ หยุดแล้วนะครับ ผมสั่งให้มอเตอร์แรงต่ำหยุดด้วยโทรศัพท์มือถือนะครับ ทีนี้ผมก็จะสั่งให้ทำงานด้วยโทรศัพท์มือถือเหมือนเดิมนะครับผมก็จะสั่งที่ หนึ่ง เอ เข้าไปนะครับ แล้วผมก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ส่งนะครับ ส่งไปที่เบอร์ที่เครื่องนะครับ เดี๋ยวมอเตอร์ก็จะทำงานนะครับ ดูนะครับ ส่งข้อความ
โอเค
โอเคนะครับทำงานนะครับ
รายละเอียดรายละเอียดอีก
ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปจะเป็นเครื่องสูบน้ำแรงสูงนะครับ